หน่อย
สวัสดีครับผมยอดพนมพยัพคำพันธุ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ2 อาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ค่ายสกาบุกี้ครับ
ก็อยู่
ที่เดิม
ที่เดิมเราใกล้ค่ายเราด้วยนะ
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมมาอยู่นั่นตอนนี้
มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในค่ายช่วย
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
22 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณ60 61
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับศิลธรรม
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยและเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ก็ศึกษาอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ วางมาแล้ว
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรจะแก้ไขอุ้ยเขาบนเวทีเอาเลย
ครับ
ล่าสุดเราไปต่อยไหนมา
ต่อยที่ราชดำเนินเนี่ยครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับพลอยวิชาติครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
เสมอกันครับ
เสมอเหรอเวทเท่าไหร่
123ครับ
ก็เวทนี้เลย
ครับ
แล้ววันนี้เลยเวทเดิม
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้ว
เป็นไงเกินหรือขาด
เกินอยู่ปอนด์นะ
ปอนด์หนึ่งก็เดี๋ยวมาวิ่งกันนะยืดเส้นยืดสายร่างกายตอนนี้
ครับ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาชูเดียวนะ
ครับ
ไม่ได้ชูคู่ละ
ครับ
ไฟนี้คุณมากี่กิโลครับ
ประมาณ5-6 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
50-60 ครั้งครับ
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้นะ
ครับฝากเป็นกำลังใจให้ยอดพนมนะครับจะทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้คู่ที่3 ขอให้โชคดีครับโอเค
ครับ